สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ พระนางจิรประภาเทวี กษัตริย์พระองค์ที่ 14 ในราชวงศ์มังราย แห่งอาณาจักรล้านนา พระนางจิรประภาเทวี หรือมหาเทวีจิรประภา เป็นพระอัครมเหสีในพระเมืองเกตเกล้า พระมหากษัตริย์องค์ที่ 12 แห่งอาณาจักรล้านนา สืบต่อจากพระราชสวามี ซึ่งในรัชกาลของพระนาง หัวเมืองฝ่ายเหนือเกิดระส่ำระสายเนื่องจากบ้านเมืองเกิดการแย่งอำนาจ ระหว่างขุนนางกับเจ้านาย บ้านเมืองอ่อนแอมีศึกสงครามขนาบทั้งทิศเหนือและใต้ ทั้งกองทัพพม่าและอยุธยา ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระชัยราชาธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ยกทัพมาถึงเชียงใหม่ พระนางจิรประภาเทวีปกครองบ้านเมืองได้แค่ปีเศษก็ได้สละราชบัลลังก์ให้แก่สมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช พระราชนัดดา ซึ่งเป็นพระราชโอรสของกษัตริย์โพธิสารราชแห่งอาณาจักรล้านช้าง และภายหลังพระองค์และพระราชนัดดาได้เสด็จไปประทับในนครหลวงพระบาง และมิได้นิวัตกลับมาอย่างนครเชียงใหม่อีกเลยตลอดปลายพระชนชีพ พระนางจิรประภาเทวี พระอัครมเหสีในพระเมืองเกตเกล้า หรือพญาเกศเชษฐราช กษัตริย์แห่งล้านนา ทรงให้ประสูติกาพระโอรสสองพระองค์ และพระราชธิดาอีกหนึ่งพระองค์ คือ 1. ท้าวทรายคำ กษัตริย์แห่งล้านนา หลังจากขุนนางปลดพระเมืองเกตเกล้า พระราชบิดาออกจากราชบัลลังก์และอัญเชิญท้าวทรายคำของราชสมบัติ แต่ภายหลังท้าวทรายคำก็ถูกเหล่าขุนนางลอบปลงพระชนพร้อมด้วยครอบครัว 2. เจ้าจอมเมืองพระราชโอรสองค์ที่สองแต่ไม่สามารถครองราชย์ได้เนื่องจากทรงอ่อนแอจนไม่สามารถขึ้นครองราชสมบัติได้ บางท่านได้อธิบายว่าพระองค์อาจทรงปัญญาอ่อน 3. พระนางยอดคำทิพย์ พระราชธิดาที่ต่อมาภายหลังได้เป็นพระอัครมเหสีในพระเจ้าโพธิสารราชแห่งอาณาจักรล้านช้าง และมีพระโอรสคือพระชัยเชษฐาธิราช มูลเหตุของการครองราชย์ พระเมืองเกตเกล้าพระราชสวามีได้เสด็จขึ้นครองราชย์ครั้งแรกในช่วงปีพุทธศักราช 2068 ถึง 2081 ซึ่งช่วงแรกของการครองราชย์ยังมีกลุ่มอำนาจเดิมในสมัยพญาแก้ว ยังไม่พบความขัดแย้งของเหล่าขุนนาง และดูเหมือนว่าการครองราชย์ตามปกติเช่นกษัตริย์องค์กร ความมั่นคงช่วงแรกจึงเกิดจากแรงสนับสนุนของเหล่าพระสงฆ์และมหาเทวีเจ้าตนย่า หรือนางโป่งน้อย ซึ่งเป็นฐานอำนาจเดิม ภายหลังเมื่อมหาเทวีเจ้าตนย่าสวรรคตในปีพุทธศักราช 2077 โดยพระองค์มีพระราโชบายที่จะรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง สร้างความไม่พอใจให้แก่ขุนนางลำปางที่นำโดยหมื่นสามล้าน ซึ่งเป็นผู้นำไม่พอใจ และเกิดการก่อกบฏขึ้นในปีพุทธศักราช 2078 โดยขุนนางลำปางได้เป็นแกนนำการก่อกบฏ ขุนนางตามภูมิภาคต่างไม่พอใจพระมหากษัตริย์ และเกิดความขัดแย้งรุนแรงยิ่งขึ้น จนในที่สุดพุทธศักราช 2081 ขุนนางมีอำนาจเหนือกษัตริย์ และได้ร่วมกันปลดพระเมืองเกตเกล้าออกแล้วส่งไปครองเมืองน้อย หลังจากเหตุการณ์นั้นเหล่าขุนนางจึงได้อัญเชิญท้าวทรายคำขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แทนพระราชบิดา ท้าวทรายคำครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2081 ขณะมีพระชนมายุ 24 พรรษา แต่หลังจากพระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติได้ไม่นาน ท้าวทรายคำได้ถูกเหล่าขุนนางลอบปลงพระชนม์ในคุ้มพร้อมด้วยครอบครัว หลังจากลอบปลงพระชนม์ท้าวทรายคำแล้วก็ได้นำพระเมืองเกตเกล้าพระราชบิดากลับมาครองราชย์ โดยครองราชย์ไม่ถึง2 ปี ก็ถูกแสนคราวเหล่าขุนนางไทยใหญ่ลอบปลงพระชนม์ในปีพุทธศักราช 2088 แผ่นดินล้านนาจึงว่างกษัตริย์และเกิดความแตกแยกขึ้นถึงขั้นมีสงครามกลางเมือง และได้มีการดึงกำลังภายนอกเข้ามาช่วยคือ กลุ่มแสนคราวเป็นกลุ่มขุนนางในเชียงใหม่ได้ลอบปลงพระชนม์พระเมืองเกตเกล้าแล้วไปอัญเชิญเจ้านายเมืองเชียงตุงที่มีเชื้อสายราชวงศ์มังรายมาของเมืองเชียงใหม่ แต่ไม่ยอมมาจึงได้อัญเชิญเจ้าฟ้าเมืองนายแทน กลุ่มหมื่นหัวเคียน กลุ่มหมื่นหัวเคียนเป็นกลุ่มขุนนางที่นำเข้ามารบกับกลุ่มแสนคราวที่เมืองเชียงใหม่ รบกันเป็นเวลา3 วัน 3 คืน ฝ่ายหมื่นหัวเคียนพ่ายแพ้หนีไปเมืองลำพูน กลุ่มนี้ได้แจ้งให้แก่กรุงศรีอยุธยายกทัพขึ้นมายึดเมืองเชียงใหม่ โดยเหตุนี้สมเด็จพระชัยราชาธิราชจึงทรงยกทัพมาอย่างเชียงใหม่ กลุ่มเชียงแสน กลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเจ้าเมืองเชียงแสน เจ้าเมืองเชียงราย เจ้าเมืองลำปาง และเจ้าเมืองพาน ซึ่งเป็นกลุ่มของพระนางจิรประภาเทวีเอง ได้ทำการกวาดล้างกลุ่มแสนคราวได้สำเร็จ และสนับสนุนพระอุปโย หรือพระชัยเชษฐาแห่งล้านช้างมาครองล้านนา ด้วยพระองค์มีศักดิ์เป็นพระราชนัดดาในพระเมืองเกตเกล้า โดยระหว่างการรอการเสด็จมาของพระชัยเชษฐา เหล่าบรรดาขุนนางจึงได้อัญเชิญพระนางจิรประภา พระอัครมเหสีในพระเมืองเกตเกล้าและพระราชมารดาในท้าวทรายคำขึ้นเป็นกษัตรีพระองค์แรกในแผ่นดินล้านนาเมื่อปีพุทธศักราช 2088 การครองราชย์ มหาเทวีจิรประภาครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช 2088 ถึง 2089 เนื่องจากพระองค์มีความเหมาะสม เนื่องจากเคยมีบทบาททางการเมือง ด้วยพระนางเป็นอัครมเหสีในพระเมืองเกศเกล้า และพระราชมารดาในท้าวทรายคำ รวมระยะเวลากว่า 19 ปี และในช่วงเวลาที่พระนางเสวยราชย์สันนิษฐานว่าพระนางมีพระชนมายุราว 45 ถึง 46 พรรษา ซึ่งถือเป็นพระชนมายุที่ถือว่าเหมาะสม ด้วยประสบการณ์และความพร้อมดังกล่าว ทำให้มหาเทวีสามารถแก้ไขสถานการณ์บ้านเมืองให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี สงครามกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก ระหว่างที่พระนางจิรประภาเทวีขึ้นครองราชย์นั้น ได้เกิดสงครามระหว่างกรุงศรีอยุธยากับล้านนา โดยสมเด็จพระชัยราชาธิราชได้นำกองทัพจากกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาตีล้านนาครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2088 เนื่องจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้เชียงใหม่เกิดความอ่อนแอ เกิดความแตกแยกวุ่นวายหนัก การเดินทัพของฝ่ายกรุงศรีอยุธยาครั้งนี้รีบเร่งมาก ใช้เวลาเพียง 16 วันก็มาถึง ขณะนั้นมหาเทวีจิรประภาเพิ่งขึ้นเสวยราชย์ ขณะที่พระสวามีเพิ่งสวรรคตได้ไม่นาน สภาพเมืองเชียงใหม่ก็ไม่พร้อมรับศึก เพื่อไม่ให้เมืองเชียงใหม่บอบช้ำหนัก มหาเทวีจิรประภาจึงได้ส่งเสนาอำมาตย์ไปถวายสมเด็จพระชัยราชาธิราช เพื่อให้บ้านเมืองพ้นภัยด้วยการเป็นไมตรีกัน และก็ได้พระราชทานรางวัลแก่เสนาอำมาตย์ โดยฝ่ายสมเด็จพระชัยราชาธิราชเองก็มิได้เข้าทำร้ายเมืองเชียงใหม่ พระนางทรงใช้วิธีการกราบบังคมทูลเชิญให้สมเด็จพระชัยราชาธิราชไปประทับที่เวียงเจ็ดลิน พระราชวังฤดูร้อนของกษัตริย์เชียงใหม่ที่เชิงดอยสุเทพแทนการเข้าเวียง โดยผ่านประตูช้างเผือกและทูลเชิญสมเด็จพระชัยราชาธิราชร่วมทำบุญสร้างกู่ถวายพระเมืองเกศเกล้าที่วัดโมรี ที่เปรียบเสมือนวัดประจำราชการพระเมืองเกศเกล้า แต่ตั้งอยู่นอกกำแพงเมือง โดยสมเด็จพระชัยราชาธิราชได้ประทับสำราญพระอิริยาบถที่เวียงเจ็ดลิน พักพลที่ศพกวางใต้เมืองลำพูนแล้วเสด็จกลับ สงครามไทยใหญ่ ในปีเดียวกันหลังจากกรุงศรีอยุธยายกทัพกลับไป กองทัพเมืองนายและเมืองยองห้วยจากรัฐฉานยกมา ล้อมเมืองเชียงใหม่ซ้ำร้ายได้เกิดแผ่นดินไหว เจดีย์หลวงทั้งเจดีย์วัดพระสิงห์และวัดอื่นๆหักพังลงมาด้วย ซึ่งสร้างความยุ่งยากภายในเมืองมากขึ้น แต่สงครามครั้งนี้ข้าศึกได้ล่าถอยไป สงครามกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เนื่องจากในปีนั้นมีข้าศึกมาติดพันอยู่ตลอด มหาเทวีจิรประภาจึงได้ขอกำลังจากล้านช้างซึ่งเป็นอาณาจักรของพระเจ้าโพธิสาราช พระชามาดาหรือลูกเขยของพระนางเอง ซึ่งอาณาจักรล้านช้างกำลังเจริญรุ่งเรือง ซึ่งการรวมกันของล้านช้างและล้านนาได้สร้างความหวั่นวิตกต่อสมเด็จพระชัยราชาธิราช โดยเฉพาะการแทรกแซงล้านช้าง กองทัพกรุงศรีอยุธยาจึงได้ขึ้นมาปราบเชียงใหม่เป็นครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2089 โดยนักเดินทางชาวโปรตุเกสได้บันทึกไว้ว่า มีกำลังพล 400,000 คน เรือ 300 ลำ ช้าง 4,000 เชือก เกวียนสำหรับบรรทุกปืนใหญ่ 200 เล่ม และมีทหารรับจ้างโปรตุเกสไปร่วมรบด้วย 120 คน ในครั้งนี้กรุงศรีอยุธยาสามารถตีเมืองลำพูนแตก แต่เชียงใหม่ก็ป้องกันตัวเองสำเร็จ ผลของสงครามคือ กรุงศรีอยุธยาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ สมเด็จพระชัยราชาธิราชทรงต้องกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บสาหัส ทหารฝ่ายล้านนาและล้านช้างได้อาวุธยุทโธปกรณ์ ช้างม้าและเชลยศึกจำนวนมาก ทรงสละราชบัลลังก์ หลังจากสิ้นสงครามแล้วพระเจ้าโพธิสารราชได้รับความดีความชอบสูง และได้นำพระราชโอรสคือพระชัยเชษฐาขึ้นมาครองอาณาจักรล้านนา มหาเทวีจิรประภาจึงทรงสละราชบัลลังก์ให้แก่พระราชนัดดา ในช่วงที่สมเด็จพระชัยเชษฐาทรงครองอาณาจักรล้านนา ในช่วงปีพุทธศักราช 2089 ถึง 2090 แต่พระโพธิสารราชเสด็จสวรรคตอย่างกระทันหัน พระชัยเชษฐาจึงเสด็จกลับล้านช้างในปีพุทธศักราช 2090 โดยเสด็จไปพร้อมกับพระแก้วมรกตและพระนางจิรประภาเทวี แผ่นดินล้านช้างจึงว่างกษัตริย์ เกิดสงครามกลางเมืองเชียงใหม่ด้วยขุนนางต่างสู้รบกัน ดังนั้นระหว่างปีพุทธศักราช 2091 ถึง 2094 จึงถือเป็นกลียุคของล้านนา ในที่สุดขุนนางเมืองเชียงใหม่เห็นว่าสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชทรงไม่เสด็จกลับมาแล้ว จึงได้อัญเชิญท้าวแม่กุเสวยราชต่อไป ด้วยเหตุนี้พระชัยเชษฐาทรงเห็นว่าท้าวแม่กุของราชโดยพระองค์มิชอบ จึงนำไปสู่การยกทัพไปตีเมืองเชียงแสนในปีพุทธศักราช 2098 ชีวิตบั้นปลายพระชนม์ มหาเทวีจิรประภาได้ตามเสด็จพระชัยเชษฐาผู้เป็นพระราชนัดดาของพระนาง โดยขณะที่พระนางประทับอยู่ในล้านช้าง มหาเทวีจิรประภาได้โปรดให้สร้างธาตุน้อย พระธาตุที่มีขนาดย่อมกว่าพระธาตุหลวงของวัดมหาธาตุ เมืองหลวงพระบางประเทศลาว โดยมีลักษณะเป็นศิลปะล้านนาที่มีลักษณะรูปทรงเดียวกันกับพระเจดีย์วัดโลกโมลี ที่พระภัสดาของพระองค์โปรดให้สร้างนอกกำแพงเมืองเชียงใหม่ ในบั้นปลายพระชนชีพเชื่อว่าพระนางจิรประภาเทวีได้ประทับอยู่ในหลวงพระบางจนกระทั่งเสด็จสวรรคต โดยมิได้เสด็จนิวัตกลับไปยังเชียงใหม่อีกเลย แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าทรงเสด็จสวรรคตในปีใด